พระหลวงปู่ทวด วัดประสาท พิมพ์ใหญ่เนื้อขาว ปี 2506 สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระ ยอดนิยมอีกหนึ่งองค์นะครับของวัดประสาทนะครับ สำหรับพระวัดประสาทนะครับ พิมพ์ที่นี่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับ ซึ่งอาจารย์ทิมได้มาช่วยสร้างนะครับ ในช่วงปี 0506 นะครับ สำหรับเนื้อขาวนี้จะเป็นปี 06 นะครับ ออกปี 06 นะครับ พระวัดประสาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระที่มีเจตนาการสร้างที่ดีมากๆนะครับ เพื่อหาทุนมาบูรณะวัดที่ไฟไหม้เมื่อปี 2498 นะครับ เจ้าอาวาสพระสมุหอัมพลนะครับ ก็ได้ หาทุนสร้างโบสถ์ใหม่ สร้างศาลาสร้างกุฏิใหม่นะครับ เรียกว่าสร้างใหม่ทั้งวัด นะครับ ก็ต้องใช้ เวลาในการหาทุนทรัพย์ในการสร้างนะครับ ในการสร้างบูรณะวัดขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นนะครับ ในช่วงบูรณะวัดนะครับ ก็มีการสร้างวัตถุมงคล เพื่อสมนาคุณกับผู้บริจาคนะครับ ก็สร้างเรื่อยๆนะครับ ของวัดปราสาทเนี่ยมีออกวัตถุมงคลออกมาเรื่อยๆ แต่นะครับ แต่ที่เป็นพิธีใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆก็คือในช่วงพิธีปี 0506 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยถือว่า พระเกจิทั่วประเทศนะครับ ได้เข้ามาช่วยนะครับ เข้ามาช่วยในการปลุกเสกวัตถุมงคลในปีนั้นนะครับ เรียกว่าพิธีของวัดปราสาทเนี่ยในยุคนั้นเนี่ย ก็เป็นรองแค่พิธี 25 พุทธศตวรรษนะครับ ในช่วงปี 2500 นะครับ เกจิอาจารย์ที่มาช่วย ปลุกเสกพระนะครับ ก็จะมีหลวงปู่โต๊ะเป็นต้นนะครับ มีพ่อท่านคล้ายนะครับ วาจาสิทธิ์นะครับ มีหลวงพ่อจงนะครับ หน้าต่างนอก นะครับ มีหลวงพ่อเงินวัดดอนไงหอมนะครับ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ พ่อท่านเขียววัดหลงบนนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ได้มาช่วย ปลุกเสกวัตถุมงคลนี้นะครับ พิธีเข้มขลังมาก นะครับ และโดยเฉพาะเนื้อมวลสารนะครับ มวลสารซึ่ง พระสมุห์อัมพลนะครับ ได้ขอมาจากทางวัดใหม่อมรตรสนะครับหรือวัดบางขุนพรหมในช่วง เปิดกุปี 2500 นะครับตอนนั้นเนี่ยเปิดกุเจดีย์วัดบางขุนพรหมนะครับ ก็มีสมเด็จออกมา 2,000 กว่าองค์นะครับแล้วก็มีสมเด็จเศษสมเด็จแตกหักเป็นหมื่นชิ้นนะครับตอนนั้นเนี่ย พุทธศาสนิกชนก็จะเช่าแต่องค์ที่สมบูรณ์นะครับสำหรับเศษหักเนี่ย พระสมุห์อัมพลก็ขอมานะครับขอมาหลายบุ้งกี่นะครับขนกลับมาที่วัดปราสาทนะครับเพื่อที่จะออกวัตถุมงคลนะครับโดยใช้มวลสารนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวัตถุมงคลที่ออกจากวัดปราสาทแล้วเป็นเนื้อขาวเนี่ยก็สันนิษฐานว่ามี มวลสารของสมเด็จ บางขุนพรหมค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะหลวงปู่ทวดเนื้อขาวนะครับพิมพ์ใหญ่นี้นะครับเดี๋ยวลองมาชมกันดูนะครับเป็นหลวงปู่ทวดต่างวัดที่มีราคา มูลค่าสะสมสูงนะครับสูงสำหรับเนื้อขาวนี้โดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ ปี 06 นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นิยมนะครับปลายแหลมนะครับข้างบนปลายแหลมแต่อันนี้จะมีบิ่นนะครับมีบิ่นชำรุดออกไปนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นปลายแหลมนะครับ หลวงปู่ทวดก็จะมีพิมพ์ปลายแหลมกับปลายมนอันนี้เป็นปลายแหลมก็นิยมสุด นะครับแล้วก็เนื้อที่นิยมสุดของ สีขาวก็คือเนื้อนี้นะครับสีออกเขียวนะครับขาวอมเขียวก้านมะลินะครับก็จะมีขาวอมเขียวขาวอมเหลืองอันนี้จะเป็นขาวอมเขียวจะนิยมสุดนะครับ ขาวอมเขียวก้านมะลิ ใบหน้าของท่านนะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่เนี่ยหน้าผากจะโหนกนะครับโหนกนูนขึ้นมา ดวงตานะครับเม็ดตาดำเนี่ย <coughs> ด้านซ้ายจะเป็นรีนะครับเป็นรูปวง จะเป็นรูปวงรีนะครับจะเป็นรีรีเหมือนข้าวสารนะครับส่วนด้านขวาจะเป็นกลมนะครับ แล้วก็ถัดออกมาเนี่ยถัด ด้านขาเม็ดด้านขวาจะออกกลมนะครับแต่อันนี้ติดเม็ดด้านขวาติดไม่ชัด นะครับปากจะเป็นรูปปากที่ค่อนข้างลึกนะครับลึก สำหรับพิมพ์ใหญ่นะครับ หลวงปู่ทวดวัดประสาทนะครับเวลากดพิมพ์เขาถอดพิมพ์ออกมาเนี่ย ผิวนะครับผิวก็จะเป็นแจะแจะนะครับเหนิดเหนิดแจะแจะนะครับ ตอนถอดพิมพ์ดึงพิมพ์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของวัดประสาทเลยนะครับ ริ้วจีวรนะครับองค์นี้ถือว่าดูง่ายนะครับผิว นะครับอมขาวอมเขียว นะครับ เส้นต่างๆก็ติดลึกนะครับถึงแม้ว่าจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างแต่ว่า โดยรวมนี่ถือว่าติดรายละเอียดได้ดีนะครับลำแขนลึกชัดซอกแขนนะครับ มือครับ นะครับมือหลวงปู่ทวด ขัดสมาธิเพชรนะครับ นั่งบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับบัวก็ เต็มดีนะครับเต็มลึกชัดนะครับ เต็มลึกชัด พระหลวงปู่ทวดเนื้อขาว นะครับจะกด ปั้นเนื้อออกมาแล้วก็กดลงไปในแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับสำหรับปี06นี่กดในแม่พิมพ์หน้าเดียว นะครับส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เข้าไปในแม่พิมพ์ นะครับจากดูจากด้านข้างแล้วก็ ส่วนที่ล้นแม่พิมพ์ออกมาก็จะบานมีปีกออกมาเล็กน้อยนะครับ สองข้างนะครับ ส่วนที่เข้าแม่พิมพ์แล้วก็ล้นจาก ปรินด้านหลังก็คือล้นแม่พิมพ์ออกมานะครับ แม่พิมพ์จะลึกประมาณ3มิลนะครับ3มิล <coughs> นี่ด้านก้นนะครับ เขาจะงัด มีรูนะครับรูถ้าจะ งัดพระออกจากแม่พิมพ์นะครับก็ รูส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นเหลี่ยมๆนะครับสำหรับปี06นี้นะครับ บ้างก็ว่าเป็นซ่อมนะครับบ้างก็ว่าเป็นก้านธูปนะครับบ้างก็บอกว่าเป็นก้านโครเชต์นะครับ ด้านหลังนะครับ เนื้อจะอูมนะครับอูมมากอูมน้อยแล้วแต่นะครับ เนื้อหามวลสารเนี่ย จะมีจุดดำๆกระจายตัวเข้าไปในเนื้อนะครับเขาจะไม่ได้โรย สำหรับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นิยมนี้เขาจะไม่มีโรยแร่นะครับโรยแร่ เหมือนพิมพ์อื่นๆนะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อขาวเนี่ยนิยมเนี่ยจะไม่มีโรยแร่นะครับ แต่จะมีในเนื้อพระจะมีจุดดำๆ กระจายตัวเล็กๆนะครับเข้าไปผสมอยู่ในเนื้อนะครับ แต่ไม่ได้โรยทีหลัง <coughs> เป็นเนื้อที่นิยมทีเดียวนะครับเล่นหากันหลักหมื่นนะครับ เป็นเนื้อที่นิยมทีเดียวพอ โอเค เก็บพระแล้วสบายใจ ยิ่งนานยิ่งทรงคุณค่า ขอบคุณครับ